รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลผมบินบรรลือฤทธิ์ครับ
ผมเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับ เคสในวันนี้นะครับดูจากข้อมูลเบื้องต้นแล้วเนี่ยนะครับเป็นเคสที่น่าสงสารมากเลยใช่ไหมครับคุณบิน
ใช่ครับสงสารมากเป็นเพื่อนบ้านของบุคคลต้นเรื่องนี้ก็ส่งมาให้เรา
อ๋อบุคคลต้นเรื่องไม่ได้ส่ง
ไม่ได้ส่งเพราะว่าเขาเห็นความยากลำบากของครอบครัวนี้แล้วเขาแบบโอ้โหคือทนไม่ไหวครอบครัวนี้มีอยู่ห้าคนนะครับความยากลำบากนี่แตกต่างกันออกไป
ครับ ครับเราสองคนจึงเดินทางมาที่อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อให้การช่วยเหลือครอบครัวนี้ครับ
เพราะกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญในการดำเนินชีวิตหากคุณผู้ชมไม่ทราบว่าจะเริ่มต้นอย่างไรนั้นส่งผ่านแรงใจให้พวกเขาไปพร้อมกับเราครับ
ครับ
เรื่องราวความลำบากของคุณนิพาถูกส่งเข้ามาทางรายการ เนื่องจากเพื่อนบ้านสงสารในโชคชะตาของเธอ ในวัยหกสิบกว่า เธอกับสามีต้องดูแลลูกพิการและหลานอีกสองคน
คนนี้ก็เป็นลูกชายเขาป่วยมาตั้งแต่แรกเกิดเลยเขาเจ็บมาเนี่ยเขาชักมาตลอดช่วยเหลือตัวเองก็ไม่ได้ต้องป้อนข้าวป้อนน้ำทุกอย่างทำให้ทุกอย่างเนี่ยแม่เนี่ยแม่เองก็เลี้ยงเขามาสามสิบกว่าปีแล้วก็คงเลี้ยงเขาไปเรื่อยๆจนกว่าใครจะตายก่อนใครเนี่ย
นอกจากลูกชายที่พิการยังมีหลานอีกสองคน คนหนึ่งเป็นลูกของลูกชาย เมื่อเลี้ยงไม่ไหวก็นำมาฝากไว้ตั้งแต่เล็ก ส่วนอีกคนเป็นเด็กที่คุณนิพารับจ้างเลี้ยงดู ปรากฏว่าพ่อและแม่เด็กหายไป ไม่เหลียวแล คุณนิพาจึงเลี้ยงมาด้วยความรักเสมือนเป็นหลานของตนเองอีกคนหนึ่ง
หลานทั้งสองคนเนี่ยยายก็รักทั้งคู่เนี่ยก็พ่อแม่เขาไม่เอาแล้วยายจะทำยังไงยายก็ทิ้งไม่ได้ยายก็ดูแลตั้งแต่เด็กๆแล้วก็รักมันเนี่ยทั้งสองคนเลยเมื่อก่อนเนี่ยยายกับสามีเนี่ยก็รับจ้างเกี่ยวข้าวดำนาเดี๋ยวนี้ทำไม่ค่อยไหวแล้วสามีก็ป่วยบ่อยตัวเองก็ปวดขาไปไม่ไหวก็อยู่กันไปแบบนี้ตามมีตามเกิดมีมั่งกินมั่งไม่มีก็อดกัน
ตอนนี้ทั้งห้าชีวิตอยู่กันด้วยเบี้ยคนชราและเบี้ยคนพิการเท่านั้น และยังไม่รู้ว่าถ้าวันหนึ่งคุณยายไม่อยู่ แล้วคนที่เหลือจะอยู่กันอย่างไร เราจะไปหาบ้านของคุณยายนิพาตามที่เพื่อนบ้านขอความช่วยเหลือมาเพื่อไปดูว่าจะช่วยเหลือครอบครัวของเธอได้อย่างไรติดตามช่วงหน้าครับ เรื่องราวของรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล วันนี้เป็นเรื่องการสู้ชีวิตของคุณยายหัวใจแกร่งที่เลี้ยงดูลูกชายพิการและหลานที่พ่อแม่ทิ้งไว้ให้เลี้ยงดูอีกสองคนโดยที่เธอกับสามีก็เจ็บออดออดแอดแอดอายุมากขึ้นทุกวัน ซึ่งเรากำลังเดินทางตามหาครอบครัวของคุณยายนิพาเพื่อไปช่วยเหลือพวกเขากันครับ
ไอ้แป๊ว
แล้ว
ไอ้แป๊ว
จ้าสวัสดีจ้าอยู่นี่จ้า
อยู่ไหนจ๊ะ
จ้าอยู่นี่จ้า
ออกมาหน่อยสิจ๊ะ
อ่าเดี๋ยวขอเข้าไปหาหน่อยนะ
จ้าเข้ามาเลยจ้า
ไป
ในที่สุดเราก็ได้พบกับคุณนิพาซึ่งดูจากสภาพแวดล้อมแล้วทั้งห้าชีวิตในบ้านอยู่กันยังลำบากมากเรามาร่วมให้กำลังใจพวกเขาด้วยกันครับ
นี่อายุเท่าไหร่นะ
สามสิบสี่
สามสิบสี่
ย่างสามสิบห้าเนี่ย
แล้วเขาเป็นยังไงเป็นตั้งแต่เด็กอะไรยังไง
เขาเกิดได้เดือนใช่ปะเขาก็ชักไงชักเรื่อยมาเลย ก็ชักเรื่อยมาเลยก็ชักก็เข้าโรงพยาบาลไปเดือนครึ่ง
จนกระทั่งเป็นแบบนี้
จะเป็นแบบนี้เนี่ย
มีลูกทั้งหมดกี่คนจ๊ะ แป๊ว
สี่คน
สี่คน
จ้ะ
ตอนนี้สามคนมีเหย้ามีเรือนเป็นครอบครัวแล้วเหลือคนสุดท้ายที่เป็นแล้วสามคนปกติดีทุกอย่าง
ไปหมดแล้วจ้ะ นี่เนี่ยนี่แล้วคนนี้จ้ะ อ่า
ไม่มีอาการใดทั้งสิ้น
ไม่มีอาการ
เอ้าแล้วเขาไม่กลับมาที่บ้านมั้งเหรอ
ก็เขาแยกกันไปหมดแล้วเขาอยู่ไกลกันเนี่ยเขาก็นานๆเขามาทีนานจัดจะมา
นานก็เป็นแค่ไหนเป็นปีสิบปี
อืมเป็นปีเนี่ย แล้วเขาก็ไม่ได้ค่อยได้ส่งได้เสียก็เนี่ยเลี้ยงกันมาเนี่ย ตาทำมั่งยายทำมั่งผัดกันทำ
อ้าวแล้วเดี๋ยว ลูกบอกว่าลูกมีสี่คนไปแล้วสามตอนนี้เหลืออยู่คนสุดท้อง
นี่เนี่ย
แล้วคือใครข้างหลังสองคนนี้คนนั้นลูกใคร
ลูกลูกสาว
ลูกลูกสาวของคุณของของของคุณของป้าของคุณป้า
กับป้าแป๋ว จ้า
เอามาทิ้งไว้ให้
จ้า
แล้วคนนี้
คนนี้เขามาจ้างเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆใหม่ๆก็ให้ดีพอนั่นก็ไม่เสียเออ
แล้วก็ แล้วก็ไปเลย
อ่ะ
มาเลี้ยงแสงก็ไปเลย
จ้า
ไม่มาไม่มาเอาลูก
ใหม่ๆเขาก็ให้ดี เนี่ยเนี่ยเลี้ยงอยู่เนี่ย
เอาแล้วเมื่อก่อนนี้ พี่อ่า
เปียกเปียก
คุณเปียก
อ่าลุงเปียกทำงานอะไรอะครับ
ทำอู่รถ
ทำอู่รถ
ถ้าถ้าตอนนี้ไม่มีงานนะป้าก็ออกไปได้เขาดีดตัดเขาดีด ได้หญ้า
ตัด ตัดข้าวดีด
จ้ะ
ดาหญ้าในในนาข้าวเขา
อืมจ้ะจ้ะจ้ะ
อืมรายได้ เป็นไงฮะที่ครอบครัวนี้มีกันทั้งหมดห้าชีวิตรายได้เป็นยังไงบ้าง
มันได้ไม่เท่าไหร่เลยนอกจากกินเงินคนแก่กับเงินพิการกับลูกเนี่ย
อายุเท่าไหร่แล้วนะครับ
หกสิบแปด
หกสิบเก้าแล้วเนี่ย
แปดหกสิบเก้าแล้ว
ปีนี้หกสิบเก้า
หกสิบแปดหกสิบเก้ามีโรคประจำตัวอะไรไหม
บอกเขาไม่ไหวมีไปแล้วหอบ
มี
หอบ
หอบเนี่ยหอบพืชพืชเนี่ยทำมากก็ไม่ได้
หอบเหรอ โอ้แสดงว่าก็ทำงานหนักทำงานแล้วไม่ได้
ก็ทำสีมาตลอดนะตอนหนุ่มๆ
อืม
แล้วและหลานสองคนถือว่าเป็นหลานแล้วกันเนาะเพราะยังไงเราก็เลี้ยงเขามาแต่เด็กๆกันนะ
จ้า จ้าจ้า เลี้ยงมันขึ้นปหนึ่งแล้วเนี่ย
ยังยังเรียนตอนนี้เรียนหนังสือ
เรียนจ้ะ
แล้ว ค่าใช้จ่ายเป็นยังไงบ้างอะ
ก็กินไอ้คนโตเนี่ยสามสิบคนละสามสิบเนี่ยไปกินกันอ่ะจ้ะ
คนละสามสิบ โหก็ถือว่าหนักนะ
บางวันมีไม่ให้เขาไหมมีไม่มีให้เขาไหม
หนักเลย บางทีก็ไม่มียืมเขา
ต้องให้หลานไปกิน
จ้ะ
จะมีหรือไม่มีถ้าไม่มีไปยืมเขามาเพื่อจะให้หลานได้ไปโรงเรียน
ก็ต้องยืม จ้ะจ้ะ จ้ะ
นี่คนนี้อ่ะ หน้าที่หลักๆแล้วเนี่ยเป็นของใครที่ดูแล
อืม
ทำอะไรมั่งให้เขามั่งตั้งแต่เช้ามาเนี่ย
โหเช้าขึ้นก็ เอาออกมาก็เปลี่ยนเป็นเพิดป้อนนมป้อนน้ำเขาจะตื่นแต่มืดตีห้าเขาจะคืบออกมาแล้วข้างนอกเนี่ยตรงเนี้ยที่ประจำเขา
ออกมา
เขาจำได้เลย
อืม
จำได้
เราสองคนก็ไม่ค่อยจะมีสตังค์อยู่แล้วงานการก็ไม่ค่อยมี
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
และทำไมต้องเอาหลานมาเลี้ยงทั้งสองคน
ถ้าเราบางทีแกล้งแย่มันจะไม่มารับเราไปไหมมันก็ไม่ไป
แล้วเนี่ยเจ้าของบ้านเนี่ยเป็นไง จะเลี้ยงเขาไปตลอดไหม
ก็ก็ต้องเลี้ยงดิ
อืม แล้วไหวเหรอ
ไม่ไหวก็ต้องไหว
ก็ไม่ไหวก็ต้องไหว
อืม
เอาแล้วถ้าเกิดเรา ใครไปอะไรไปคนหนึ่งคนหนึ่งคนใดแล้วทำไงอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันต้องสู้กันไป
เราจะไปปล่อยให้ใครอ่ะ ฮะ
ก็สู้กันไปยังไม่รู้เหตุการณ์ข้างหน้าเลยอืม
เพราะอายุเราก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วนะ
จริง
ถามจริงทั้งสองคนเนี่ย หลานสองคนรักเขาไหมรักเขาไหม
รักเลย
เอาจริงๆเลยรักเขาไหม
รักดิ
เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆทั้งคู่เลยเนี่ย
ไหนน้อยนาเดี๋ยวลุงถามนิดนึงทำไมหนูอยากจะอยู่ที่นี่กับยายลูก
เพราะยายเลี้ยงหนูมาตั้งแต่เด็กแล้ว
อืม
อื
อื
ม
มดีจังเลยลูก
หนูหนูเรียนเก่งป่ะลูก
เรียนเก่งบ้างบอก
เรียนเก่งอยู่
ถ้าโตขึ้นหนูจะช่วยคุณยายกับคุณตาทำงานไหม
ช่วย
หนูอยากจะทำอะไรครับ
เป็นหมอ
เป็นหมอ
โอ้ถ้าเป็นหมอหนูต้องเรียนหนังสือเก่งๆนะลูกนะต้องขยันเรียนนะคะ นะ
ถ้าว่าสุดท้ายผมจะถามป้าแป๊วว่า ถ้าแป๊วไม่มีลูกคนเนี้ย ป้าแป๊วจะยอมไหม
โอ้ตอนนั้นน่ะเขาให้ไปทิ้งสถานสงเคราะห์จะตายไป ป้าไม่ทิ้ง
เพราะอะไร
ว่าเลี้ยงไปว่า มันช่วยเหลือตัวเองไม่ได้จะไปอยู่อย่างนั้นใครจะป้อนใครก็จะอะไรให้ใช่ไหม
ใครอืม <coughs> อืม
เนี่ยอย่างเงี้ยเออ
ลูกเรานะ
ไปอยู่โรงพยาบาลไอ้สถานสงเคราะห์เขาไม่ได้นี่หรอกเขาเอาคนนั่งได้เดินได้ใช่ไหมแล้วนี่เดินไม่ได้กินไม่ได้อ่ะทิ้งได้ไงใครจะป้อนน่ะ
อืม
แล้วก็ต้องเลี้ยงมายันบัดนี้เนี่ย สู้กันไป
สามสิบกว่าปี รู้ไหมว่า ทำไมรายการนี้ถึงได้มาที่นี่รู้ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้ใช่ไหมเพราะว่าสองคนนี้คงไม่มีทางที่จะเขียนไปหาทางรายการ
จ้ะ ไม่เป็นเลย
เพราะอะไรรู้ไหม ข้างบ้านเนี่ยเขาเห็นความตั้งใจของคุณป้ากับคุณลุง ที่อุตส่าห์ไม่มีงานทำเลี้ยงหลานเลี้ยงลูกมาจนถึงณปัจจุบันนี้เขาสงสารเขาก็เลยเขียนจดหมายเนี่ย มาส่งที่รายการเพราะความดีของคุณป้ากับคุณลุง
ถึงรายการ เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เราจะมอบทุนทรัพย์ให้กับครอบครัวของ ป้าแป๊วนะครับ หนึ่งหมื่น บาทไว้เป็นกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไปครับ
พร้อมด้วยถุงยังชีพหนึ่งถุงนะครับเอาไว้บรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นก่อนนะป้าแป๊วนะ
จ้า จ้า จ้าจ้าจ้าขอบคุณมากค่ะ
อืม
จ้า
ผมว่าหลายๆครอบครัวนะครับที่ประสบกับปัญหาเนี่ยมักจะอ้างว่าไม่พร้อมไม่มีทุนในการดูแลครอบครัวอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ครอบครัวของป้าแป๊วก็ไม่มีเหมือนกันแต่สิ่งที่ครอบครัวของป้าแป๊วมีก็คือความรัก และความเมตตา ผมเชื่อว่าน้องๆทั้งสามคนและหลานทั้งสามคนนี้ถือว่าโชคดีมาก ที่ได้ป้าแป๊วดูแลจนถึงทุกวันนี้ครับ
ความรักความเมตตาความรับผิดชอบเป็นเครื่องสะท้อนของคนดี ของความดีและตอนนี้ความดีเริ่มทำงานทางรายการก็เลยมาช่วยเหลือ ทั้งสองท่านนะครับในวันนี้
คุณผู้ชมครับวันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเวลาหมดลงแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับไม่นาสวัสดีลูกไม่นาสวัสดีลูกอืมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ
ยายขอขอบคุณรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเงินก้อนนี้ยายจะเก็บไว้ให้เพื่อหลานๆเรียนสูงๆขอขอบคุณมากๆค่ะ
การให้ที่ยิ่งใหญ่คือการให้โอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คน ร่วมสร้างสังคมแห่งการให้ที่ยั่งยืนไปกับพวกเรา เพราะสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเชื่อว่าการส่งต่อความสุขสร้างสังคมที่มีความสุข รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
Amarin Tiwi.